<laughs> ทุกคนครับ เทศกาลถลุง Robux กลางทะเลทรายได้เริ่มต้นขึ้นอีกแล้วนะฮะ นี่คือซีซั่นใหม่นะครับ Cyber Season มีเวลา 40 วันนะครับ กับยานพาหนะชิ้นใหม่ ลำใหม่คันใหม่ เป็น Military Helicopter นะครับ เครื่องบินรบของทหาร และอันล่างนี่คืออะไร อันล่างนี่คือ คันนี้เหมือนจะเป็นรถแบบโลกอนาคต มันก็มีหลายคันแล้วนะ รถโลกอนาคต อันนี้หรือเปล่าไซเบเรียน นี่แหละครับ เทศกาลถลุง Robux นะฮะ สุ่มอีกแล้วครับ สุ่มกันอีกแล้ว เฮ้ย ปรับราคาลงหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ หรือว่าขึ้นราคา ราคาเดิมเท่าไหร่นะ เอ๊ะ คุณว่า249ใช่ไหม ปรับราคาขึ้นนี่นา ระบบเหมือนเดิมฮะ ที่มันเปลืองมากเพราะว่าเราต้องลุ้นอันนี้ก่อน ลุ้นให้ได้ 8% เพื่อให้ได้ OP Chest ก่อนอันนี้ พอได้อันนี้ปุ๊บ ไปลุ้นอีกทีหนึ่งให้ได้เฮลิคอปเตอร์ 1% นะครับ คือเป็น 1% ใน 8% ก่อนนะครับ <laughs> 2 ขั้น 2 รอบ แล้วก็ราคาขึ้นอีก ได้คันนี้มาครับ สีทองเนี่ย Super Mode Wrap เป็นอะไร Super Mode คืออะไร เป็นสีทองเหรอ ทีละ 300 Robux ได้ 10 อัน ได้คันนี้ครับ Siberian ฮะ มันคือคันนี้ใช่ไหม Siberian เนี่ย เฮ้ย ได้มาแล้ว ได้มาแล้ว ได้มา 2 อันแล้วฮะ โอเคเหลือเฮลิคอปเตอร์ อย่าต้องเป็นหมื่นเลยนะ ขอเหอะ เปลืองมากช่วงนี้ ไม่มาฮะ เราดูจากแค่ตรงนี้พอครับ ข้างบนนี้ไม่ต้องสนใจฮะ ยังไงก็ครบอยู่แล้ว ไม่ได้เลย <laughs> ได้เหรียญมาเรามาเปิดตรงนี้ได้แต่ว่าจำกัด 13 ครั้งฮะ ต่อ 1 วันหรือเปล่า ใช้เหรียญนี้ spin ได้ มี cooldown ด้วย ได้ wrap มา ทำไมต้องมี cooldown ด้วยเนี่ย ไม่เข้าใจ ได้อะไร ได้ โอ้ทำไม golden minigun มาทุกรอบเลยอ่ะ คือเรามีอยู่แล้วไง เราได้มาแล้ว แล้วก็ได้อีก ได้ครบแล้วนะครับ เหลือแค่เฮลิคอปเตอร์อย่างเดียว 1% โอ้ เหนื่อยใจเหลือเกิน ถลุง Robux ถลุงมากๆ ไม่ต้องไปเติมนะครับ ไม่ต้องไปเติมเลย เป็น season pass ที่แบบ เห็นแล้วเหนื่อยใจ ทีละ300 Robux 300 Robux 10 ครั้งก็ 3,000 แล้วนะ มันยังมีด้านนี้อีกนะฮะ ไอ้ที่เป็นอย่างอื่นเนี่ย ยังมีอีก อันนี้ก็มาใหม่ มีตรงนี้อีกฮะ อันนี้ Torpedo Cruiser นะครับ ใช่อันนี้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละอันกัน ทำรถได้งงมากตอนนี้ <laughs> รถมันเยอะจนงงอ่ะ <laughs> ทุก Robux ที่กดไป เหมือนละลายแม่น้ำ ละลายไปเรื่อยๆ ละลายไปเรื่อยๆรอแค่ติ๊กถูกตรงนี้ขึ้นมา เราจะเป็นอิสระ จากตรงนี้ มันดีหรือเปล่าเฮลิคอปเตอร์ลำนี้ มันดีแค่ไหน อีกหน่อยเนี่ยน่าจะเป็นรถที่แบบไม่ต้องขับนะครับ คือเรากดที่หมายได้ เขาก็จะพาไปเอง เราไม่ต้องทำอะไรเลย นั่งอย่างเดียว ใช่ไหม มันน่าจะไปถึงขั้นนั้น เพราะว่าตอนนี้เริ่มแบบโลกอนาคตแล้วนะฮะ แล้วถ้าเกิดขยับไปอีกเนี่ยก็น่าจะเป็นการ warp กดปุ๊บ warp ปั๊บ ไปที่ต้องการได้เลย หมดไปเยอะแล้วนะ <laughs> เมื่อไหร่จะมาครับ Military Helicopter มาได้แล้ว โอ้โห คูณ 20 ไปแล้วนะฮะ รางวัลที่ได้รับ ไม่รู้มันได้อะไร ไม่รู้มาตรงไหน ยังไม่เคยได้เลยรางวัลจากตรงนี้เนี่ย จะหมื่น Robux แล้ว โอ้โห อย่าเลย ขอร้องละ เปลืองมาก 1% ใน 8% มาแต่ super wrap super wrap <laughs> กดแล้วตุ่มตุ่มตุ่มหายทุกรอบ หายไปเรื่อยๆ หายไปเรื่อยๆ ทีละ300 300ครับผม ได้มา 3 อันเลยนะฮะ OP Chest แต่ได้ซ้ำกันหมดเลย เหรียญ 20,000 แล้วนะครับ 20,200 เฮลิคอปเตอร์ก็ยังไม่มา มันละลายแบบละลายเห็นๆเลย มันไม่ได้อะไรเลยอ่ะ มันหมื่นกว่าแล้วนะฮะ ติ๊กถูกสักทีเถอะเฮลิคอปเตอร์ 20,000 Robux อย่าให้หมดตรงนี้เลยนะ อย่าให้ต้องหมดเลย ขอร้อง เกินหมื่นไปเยอะเลยนะ ก็ยังไม่มา เหลือ 7,000 ก็ยังไม่มาครับ อันนี้ไม่ได้อะไรเลย หีบสมบัติไม่มา จาก 20,000 กว่าอันนี้คือแบบ เผื่อไว้เปิดเพชรซิม เผื่อไว้เปิดอันนี้ด้วยToilet Tower Defense นะฮะ แต่มาเจออันนี้ก่อน สูบไปอันเดียวหมดเลยอะ โอ้ยเปลืองมาก ท้อแท้เลยสิ้นหวัง เหนื่อยเหนื่อยดูอะมาแต่อันเนี้ย wrap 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 มาแต่ wrap OP Chest ไม่มาด้วยอันนี้ ครับ มาแต่ปืนฮะ minigun <laughs> จะหมดแล้ว <laughs> จะหมดแล้ว <laughs> เหลือ 5,000 <laughs> ติ๊กถูกได้แล้วเหอะ นี่ไม่ได้เลยครับ OP Chest หีบสมบัติไม่มาเลย หีบสมบัติไม่มานี่ไม่ต้องลุ้นเลยนะฮะ นี่ก็ไม่มาครับ 4,900 แล้ว หมดเกลี้ยงครับที่เติมมาเผื่อไว้ หายไปหมดกับแมปนี้นี่ก็ไม่มาครับ OP Chest ไม่ออกเลย โอ้ นี่ก็ไม่มา ไม่ออกเลย ก็ได้ minigun 1% ใน 8% ครั้งที่แล้วก็แบบนี้ครับ server shutdown <laughs> ครั้งที่แล้วก็แบบนี้ ปรับใหม่เหรอ ปรับใหม่หรือเปล่า ปรับโชคใหม่ไหม ยังเหมือนเดิมฮะ ราคาเท่าเดิม เขารีทำไมอ่ะ มีอะไรเกิดขึ้น เหลือ 3,000 กว่าครับ โอ้โห เมื่อไหร่จะมา 1% ตอนแรกกะว่าสัก10,000นะฮะ แต่ว่า <laughs> 10,000ก็ยังไม่มา โอ้โหอย่าให้ต้องหมดเลยครับ คุณพี่ครับคุณพี่ a dusty trip ครับ อย่าให้ต้องหมดนี้เลย ขอร้อง <laughs> 1% เนี่ย โอ้โห หีบสมบัติไม่มา จะหมดแล้วครับ หมดแน่นอนหมดเกลี้ยงแน่นอน หมดเกลี้ยงแน่นอน 1% ไม่ออกเลย <sighs> เหนื่อย 20,000 Robux อันนี้มาครับรถได้มาหลายคันแล้วเนี่ย มีการันตีหน่อยเฮ้อ เปิดกี่อันแล้วได้อย่างเงี้ยเปิดครบกี่อันแล้วได้ minigun หมดครับหมดเกลี้ยงจริงๆฮะ <laughs> ได้อีก4อัน อีก4ชุดครับอันนี้ไม่ออกเลยฮะหีบสมบัติ ไม่ต้องไปเติมนะครับไม่ต้องเติมเลย คือถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่ต้องขับเฮลิคอปเตอร์ครับ <laughs> ขับไปจะไปไหนก็ยังไม่รู้เลยตอนนี้มีที่ไหนมาบ้าง โอ้ minigun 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 2อันสุดท้ายครับ 1% ไม่ออก สุดท้ายครับ 20,000 กว่า Robux ครับ เกลี้ยงฮะ หายไปกับตา ไม่มาครับโอ้โหเซ็งมาก เนี่ยทุกครั้งที่เป็นซีซั่นใหม่ คือเป็นแบบนี้เนี่ยโอเคนะยังพอรับได้ซื้อแล้วได้เลย แต่มาแบบนี้คือแบบไม่ต้อง <laughs> ไม่ต้องพูดเลย 20,000 Robux หายไปกับตาครับเกลี้ยงน่าจะยิงได้ใช่ไหมเนี่ยอ๋อยิงได้จริงด้วยฮะยิงเป็นระเบิดครับยิง rocket อ่ะรอบหน้า จะพยายามเปิดให้ได้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ